สิบ อาหารลดความดันโลหิตสูงที่เราไม่ควรพลาดโรคความดันโลหิตสูงครับเกิดจาก การกินอาหารครับถ้าเราเกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วครับมันก็จะทำก่อให้เกิดโรคต่างๆอีกเยอะแยะครับจึงจำเป็นนะครับต้องใส่ใจดูแลเกี่ยวกับการกินอาหารครับแล้วก็ผมก็จะมาแนะนำสิบอาหารครับที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงครับเพราะว่าในอาหารที่จะมาแบ่งปันครับมันมีสามสารครับที่ช่วยลด ความดันโลหิตสูงได้ครับผมก็คือสารอาหารสามชนิดครับคือโพแทสเซียมแมกนีเซียมและแคลเซียมครับที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงครับ หนึ่ง ถั่วขาวครับ ในถั่วขาวครับเป็นถั่วที่มีคุณค่าทางอาหารมากเลยครับไม่ต่างจากถั่วชนิดอื่นครับแต่สาเหตุที่นิยมให้ทานถั่วขาวครับเพราะว่าเจ้าถั่วขาวครับมันช่วยลดน้ำหนักได้ครับแล้วก็ในเมล็ดของถั่วขาวนะครับมันมีธาตุแมกนีเซียมครับสูงถึงร้อยละสามสิบเลยทีเดียวครับมันก็จะช่วยเราลดความดันโลหิตสูงด้วยแถมทำให้เราลดไขมันได้ด้วยครับผม สอง เนื้อสันในครับ เราครับควรเลือกทานตรงส่วนที่ไม่ติดมันครับเพราะว่าเนื้อในส่วนเนี่ยครับจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียมร้อยละสิบห้าครับและยังมีคอเลสเตอรอลครับน้อยกว่าในเนื้อส่วนต่างๆครับที่มันติดมันแต่ควรไม่กินเกินเจ็ดสิบกรัมต่อวันหรือว่าประมาณ ห้าถึงหก ชิ้น ถือว่า กำลังดีแก่ร่างกายที่เราจะได้รับสารอาหารส่วนนี้ครับผม สาม โยเกิร์ตธรรมชาติครับ โยเกิร์ตครับอุดมไปด้วยแมกนีเซียมครับถึงร้อยละสิบสองเลยครับ โพแทสเซียมก็ถึงร้อยละสิบแปดครับแล้วก็ยังมีแคลเซียมสูงถึงร้อยละสี่สิบเก้าครับเพราะว่ามันช่วยบำรุงกระดูกบำรุงกล้ามเนื้อต่างๆของเราครับแนะนำนะครับให้เป็นโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดครับเพราะว่าโยเกิร์ตที่มีผลไม้รวมก็จะมีน้ำตาลในปริมาณที่ ทำให้เกิด ความหวานได้อีกชนิดหนึ่งครับเราจึงจำเป็นต้องเลือก เป็นโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราสามารถทำโยเกิร์ตกินเองก็ได้นะครับผม สี่ ปลานิลครับ ปลาของคนไทยนะครับที่ราคาไม่แพงแล้วก็หาซื้อในท้องตลาดได้ ทุกที่เลยครับผม ในเนื้อปลาครับจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียมครับแล้วก็มีโพแทสเซียมถึงร้อยละแปดของปริมาณที่เราควรได้รับต่อวันครับปลานิลจึงมีประโยชน์ต่อคนที่เป็นความดันโลหิตครับก่อนที่เราจะนำปลานิลมาปรุงอาหารนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีก่อนเพราะว่าอาจจะมีสารพิษปะปนอยู่ก็ได้ครับเราไม่รู้เราก็จำเป็นต้องล้างให้สะอาดก่อนที่จะมาทำเป็นเมนูต่างๆครับผม ห้า กล้วยครับผม เรื่องกล้วยๆแต่ไม่กล้วยนะครับผม กล้วยอุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็กากใยครับรวมถึงแร่ธาตุโพแทสเซียมมากถึงร้อยละสิบสองเลยนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนินครับที่ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีเมื่อกินไอ้เจ้ากล้วยครับแล้วก็ช่วยดูแลกระเพาะแล้วก็ระบบการขับถ่ายอีกด้วยนะครับผม หก ผักคะน้าครับ ในผักคะน้าครับอุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงครับเมื่อปรุงสุกแล้วอ่ะเราก็จะได้แร่ธาตุโพแทสเซียมแคลเซียมมากถึงร้อยละเก้าแล้วครับอีกทั้งครับยังมีกรดอัลฟาไลโปอินครับที่จะทำงานร่วมกับวิตามินซีครับสามารถจับสารอนุมูลอิสระและเพิ่มกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดของเราด้วยครับผม เจ็ด พริกหยวกแดงครับ ในพริกหยวกแดงครับหรือว่าพริกหวานครับจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมร้อยละเก้าครับที่จะช่วยปรับสมดุลความดันเลือดให้เป็นปกติครับแต่นะครับห้ามกินพริกหยวกแดงครับที่ไว้ในตู้เย็นนานเกินสิบวันครับเพราะจะทำให้สูญเสียคุณค่าโภชนาการของอาหารครับผมก็คือซื้อมาแล้วก็รีบปรุงภายในสิบวันครับผมที่จะดีที่สุดครับผม อันดับที่แปดครับผมมันเทศครับในมันเทศนะครับผม ก็คือรวมทั้งเปลือกทั้งเนื้อครับในทุกสายพันธุ์ครับมันจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียมถึงร้อยละสิบห้าครับแต่หากถ้าเราปอกเจ้ามันเทศครับเราก็จะได้ประโยชน์จากโพแทสเซียมอ่ะแค่ร้อยละสิบครับแล้วก็ยังได้คาร์โบไฮเดรตทำให้เราอิ่มท้องเราสามารถครับนำ ไปทำเมนูได้หลากหลายแล้วครับแล้วก็ช่วยเผาผลาญเป็นพลังงานให้เราได้อีกด้วยครับก็คือจะปอกหรือปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็อยู่ที่เราครับเราก็ได้คุณค่าของเจ้าโพแทสเซียมเหมือนกันแต่ก็ต่างกันที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เก้า ครับอะโวคาโดครับที่ เป็นอาหารสุขภาพของ ทุกๆคนสามารถทานได้หมดครับในอะโวคาโดนะครับผมจะมีกรดไขมันชนิดดีครับแล้วก็สามารถช่วยลดระดับไขมันเลวในกระแสเลือดได้โดยเฉพาะไขมันเลวชนิดอย่างที่เป็นคอเลสเตอรอลครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ครับ ยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียมถึงร้อยละสิบครับที่ช่วยคงสมดุลครับของระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติได้ครับผม อันดับที่สิบครับสุดท้ายครับคือบรอกโคลีครับผม ในบรอกโคลีครับเป็นผักตระกูลกะหล่ำดอกกะหล่ำครับอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ทางโภชนาการอาหารมากมายครับในบรอกโคลีครับเพียงแค่หัวเล็กๆครับก็อุดมไปด้วยโพแทสเซียมถึงร้อยละสิบสี่ครับที่สามารถช่วยปรับสมดุลระดับความดันเลือดของเราให้อยู่เป็นปกติได้ครับผม